ตำรวจทุกนายนะครับว่าเรามาแข่งกันทำงานดีกว่านะไม่ใช่แข่งกันอิจฉาริษยากรุณาอย่าให้ ยศน้อยๆออกมาพูดเถอะให้ยศสูงๆออกมาพูดบ้าง
พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะคะ หรือที่เรารู้จักกันในชื่อบิ๊กโจ๊ก เตรียมแถลงข่าวเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ ที่สโมสรตำรวจถนนวิภาวดีกรุงเทพมหานคร เวลา สิบ โมงค่ะ ภายหลังเมื่อวานนี้นะคะ พลตำรวจตรีจรูญเกียรติ รองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางในฐานะรองหัวหน้าคณะพนักงานสอบสวนคลี่คลายคดีเว็บไซต์พนันออนไลน์เครือข่ายมินนี่ ระบุนะคะเตรียมแจ้งข้อหาบิ๊กโจ๊ก มหนึ่งห้าเจ็ด และ มหนึ่งสี่เก้า คดีเว็บพนันมินนี่ หลังพบหลักฐานเส้นทางการเงิน โยงใช้จ่ายค่าน้ำค่าไฟ ค่าบ้าน ค่ารักษาพยาบาล โดยคดีนี้นะคะแบ่งออกเป็นสองสำนวนค่ะ คือสำนวนแรกที่มีผู้ต้องหาจำนวน หกสิบเอ็ด ราย สำนวนที่สองมีผู้ต้องหาจำนวน ห้า ราย โดยหนึ่งในนั้นนะคะ คือบิ๊กโจ๊ก อีกทั้งสำนวนนี้ยังมีผู้ต้องหาเป็นตำรวจทั้งในและนอกราชการค่ะ ซึ่งตำรวจมีพยานหลักฐานนะคะว่าเงินจากบัญชีม้าของเว็บไซต์พนันนะคะ มีเส้นทางการเงินเชื่อมโยงไปถึงนายตำรวจชั้นผู้ใหญ่อีกทั้งเงินจากบัญชีม้าดังกล่าวนะคะ ยังเชื่อมโยงไปถึงญาติพี่น้องของผู้ต้องหาที่เป็นตำรวจที่นำไปใช้ในชีวิตประจำวันด้วยค่ะ
ตำรวจทุกนายนะครับว่าเรามาแข่งกันทำงานดีกว่านะไม่ใช่แข่งกันอิจฉาริษยา นะครับผมต้องเรียนเลยว่าไอ้รุ่นเนี่ยนักเรียนล้อมตำรวจเนี่ย มันไม่มีทางตามกันหรอกแต่ยศมันไม่ใช่ ยศเป็นเรื่องของบุญวาสนา นะเพราะฉะนั้นท่านอย่าไปอิจฉาเลยกรุณาอย่าให้ ยศน้อยๆออกมาพูดเถอะให้ยศสูงๆออกมาพูดบ้างไม่ใช่ปล่อยลูกน้อง ตายเหลืออยู่คนเดียวนะเอายศสูงๆออกมาพูดบ้างคณะนี้ นะครับต้องแมนๆแบบผมนี่แหละถูกไหมครับนะไม่ใช่เป็นอีแอบอยู่เลย ไปพูดอย่างนี้มันเสียหายวันนี้สรุปไม่มีการแจ้งข้อหาอะไรผมทั้งสิ้นไม่มีสักข้อหานึงผมยังเป็นผู้บริสุทธิ์อยู่ร้อยเปอร์เซ็นต์เต็ม วันนี้คณะพนักงานสอบสวนเนี่ยมีทั้งหมดสองร้อยกว่าคน นะครับดำเนินคดีคนแปดคนแต่ผมก็ไม่ได้ว่าหรอกคุณจะมาสองร้อย สามร้อยนะ แต่คุณต้องย้อนไปดูดี เดี๋ยวจะติดคุกกันหมด นะครับอันนี้ผมสอนให้ฟังนะผู้ทรงพลังเนี่ยเขาบอกว่าอะไรมีเงินหมุนเวียนสามร้อย สี่ร้อยใช่ไหม สามร้อยใช่ไหมอ่ะ ผมก็จะพูดหลักกฎหมายให้ฟังว่าคดีมูลฐานความผิดฐานฟอกเงินที่สามร้อยขึ้นไปเนี่ย มันเป็นอำนาจของ ดี เอส ไอ นะ เขาเรียกเป็นคดีพิเศษ ท่านไม่มีอำนาจสอบสวน มันจะติดคุกกันหมด ถูกไหมครับแล้วต่อไปนะครับผมจะบอกให้ฟังว่าผมยกตัวอย่างให้ฟังขอไม่เอ่ยชื่อ สมัยหนึ่งเคยมีอธิบดีท่านหนึ่งพยายามดำเนินคดีรองนายกท่านหนึ่ง ดำเนินคดีไปคดีมาอธิบดีติดคุก เสียเองโดยศาลไม่รอลงอาญาท่านไปเช็คดูแล้วกัน นะ เพราะฉะนั้นผมนี่บอกว่า ท่านมีอำนาจทำหรือเปล่า กระบวนการสอบสวนชอบหรือเปล่า นะครับ นะ วันนี้ท่านต้องส่งสำนวนไปดีเอสไอเพราะฉะนั้นวันนี้ถามว่าลูกน้องผมแปดคนผิดก็ต้องรับผิดก็ต้องว่าไปตามกระบวนการ นะ คุณใช้บัญชีม้าคุณผิดคุณก็ต้องว่าไปผมยกตัวอย่างเจ้านายของท่านเนี่ย ผมเนี่ย ใช้เลขาไป เรานี่ทำงานไม่มีเวลาหรอกผมให้เลขาไปโอนเงิน นะอ้าวไปโอนเงินค่าสาบานพ่อเพราะมันอยู่กันทุกวันมันอยู่หน้าห้องเนี่ย นะเอาไปโอนเงินจ่ายนู่นจ่ายนี่ค่าโทรศัพท์แล้วผมถามคำเดียวว่า แล้วเลขามันไปใช้บัญชีม้า นะผมจะรู้ไหม แล้วผมจะผิดด้วยไหม สื่อมวลชนก็รู้อยู่แล้วว่าเอาโอ้โหสื่อไม่ต้องถามอ่ะสื่อก็รู้อยู่แล้วว่าวันนี้ ตำรวจกลุ่มไหนรับเงินเว็บพนันอยู่อ่ะ รับกันเป็น ร้อยร้อยล้านอ่ะ นะตำรวจกลุ่มไหนบ้างรู้กันอยู่ตำรวจทั้งตลอรู้หมดอ่ะ นะ นะแต่ว่า วันนี้จะมาบอกว่าผมเกี่ยวกับเว็บพนัน รับเงินเว็บพนัน นะครับก็ต้องถามว่า ผมไม่ได้มีที่ผมไม่ได้คุมกองบัญชาการไซเบอร์ผมไม่ได้มีที่ปราบเว็บพนันแล้วใครมันจะมาจ่ายค่าตำรวจจ่ายส่วยให้ผมเหมือนผมไม่ใช่ผู้กำกับ โรงพักกอในพื้นที่โรงพักกอเนี่ยใครมันจะมาจ่ายค่าบ่อนให้ผมคนจะเปิดบ่อนถูกไหมครับมันคนละเรื่องกันนักข่าวรู้อยู่แล้วอันนี้มันเป็นมันเป็นระบบปกติที่ทุกคนรู้อยู่นะครับผมไม่มีอำนาจหน้าที่ใครจะมาจ่ายให้ผม นะรองผมจะรอคุมมั่นคงรองผมจะรอคุมกฎหมายอย่างเงี้ยใครจะมาจ่ายค่าเว็บพนัน ก็มันไม่ได้คุมหน่วยปราบ ให้ตัวเล็กก็ไม่ได้ ถูกไหมครับแล้วผมก็ไม่เคยคุมตรงนี้เลยมานั่งเนี่ยมานั่งจับเว็บพนันผมอย่างนั้นแหละ เนี่ยวันนี้ท่านเปิดโทรศัพท์มาเนี่ยเนี่ยพี่พี่น้องสื่อเนี่ยเปิดปุ๊บนะ เห็นทันทีเลยว่า เว็บพนันมี กี่หลัก เนี่ย ทำไมหน่วยปราบเว็บพนันเนี่ยไปทำอะไรอยู่ ทำไมไม่ปราบให้หมดเนี่ย นะครับไม่ต้องให้มันกดแล้วขึ้นจอเนี่ย ถูกไหมครับผมเรียนว่าผมไม่ได้มีที่รับผิดชอบแต่ถ้าผมรับผิดชอบเมื่อไหร่ผมบอกเลยว่าเจ็ดวันผมปราบหมดทั้งประเทศ ไม่รู้มันจะยากตรงไหนวันนี้ผมเนี่ยไม่ใช่คนดีเด่อะไรมากมายนะครับแล้วก็ไม่ใช่คนเก่งแต่วันนี้ทำงานได้ดีเพราะมีลูกน้องดีมีทีมงานดีนะครับแต่เพียงแต่ว่าเราไม่ใช่ตำรวจชั่วแล้วกันนะเออเราไม่ใช่ตำรวจชั่วๆนะครับนะยังไงเราก็ยังมีที่ยืนตอบคำถามสังคมได้อย่าง ภาคภูมิใจในความเป็นตำรวจนะครับยังไงก็มีสังคมก็ยอมรับไปไหนคนก็นับหน้าถือตาแค่ไปไหนเนี่ยผมไปไหนคนอยากถ่ายรูปเพียบอ่ะนะแค่นี้เราก็ดีใจแล้ว นะนี่เขาถามโรงเรียนล้อมหลวดว่าเอ่อนักเรียนล้อมหลวดอยากพบใคร นักเรียนล้อมหลวดบอกว่าอยากพบพลเอกสุรเชษฐ์แค่นี้ก็ดีใจแล้ว นะครับแสดงว่าอะไรครับแสดงว่าเด็กรุ่นใหม่เขาเชื่อมั่นเราเขาศรัทธาเราถูกไหมครับ ยิ่งเขาศรัทธาผมมากเท่าไหร่ผมยิ่งต้องทำให้เขาไม่ผิดหวังกับความศรัทธาที่เขามอบให้ผม